สวัสดีครับคุณดูอ่านี่ครับคีมสัน <laughs> ก็นะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเล่น King Crimson นะครับผมตัวโหดกันนั่นเองเนาะเออซึ่งผมไม่ถนัดร่างเอ่อร่างธรรมดานะครับผมผมถนัดร่างเลเคียมมากกว่าเนาะแต่อันนี้มันเป็นร่างแบบ King Crimson ร่างธรรมดาเนาะร่างธรรมดาก็จะมีปลาเลือดนะครับผมแล้วก็มีแทงท้องนั่นเองเนาะนี่แบบนี้ นะครับนี่แล้วก็แทงท้องนี่นี่นั่นเองนะเออ เป็นตัวเน้นแปะเลือดไหลนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าไอ้ท่าปลาเลือดนี่ไม่มีเลือดไหลนะครับผมนะเออโอเค แล้วก็เจ้าตัว King Crimson ร่างธรรมดานี้จะเล่นได้แบบสองแบบเนาะเออรวมถึงร่างร่างนี้ด้วยเนาะร่างเลเคียมก็เหมือนกันนะเล่นได้สองแบบเหมือนกันก็คือไอ้เจ้าตัวการอัพเคาน์เตอร์ของเขานะครับผมนี่ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอ่าไอ้ตัวนี้จะเป็น skill counter นะครับผมนี่นี่ตัว T แล้วก็อันนี้เป็นระยะเวลาที่เคาน์เตอร์จะอยู่นั่นเองนะครับผมเนี่ยว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนนะครับผมถ้าอัพมาถึงสุดนี้ก็จะอยู่นานมากเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ chop เลยก็คือถ้าฝั่งนู้นตีมาเราจะทำการเคาน์เตอร์สวนทันทีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อัพไอ้ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะแค่ warp ไปข้างหลังเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ให้ดู เห็นไหมนี่มันจะแค่ warp มาข้างหลังเฉยๆนะครับผมเนี่ยก็มันจะแบ่งเป็นอีกสองสายนะครับผมว่าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบว่าแบบไหนนะครับผมว่าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบเอ่อ warp ไปข้างหลังแล้วเราก็กด chop เองนะครับผมหรือว่าอยากอัพไอ้ตัวนั้นมาให้มัน chop ให้เลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เนาะแล้วก็ไอ้เทคนิคนี้ก็จะเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับผมเนี่ยตอนเวลาเรากดเคาน์เตอร์แล้ว ฝั่งนู้นตีมาแล้วเราเคาน์เตอร์ไปข้างหลังเนี่ยเราสามารถที่จะแบบแทงท้องหรือก็คือไม่โดน damage hit แรกได้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะก็แบบนี้นั่นเองนะ แบบนี้ ปึ๊บ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ยังไม่มาอ่ะรอไปก่อน โอเค เคาน์เตอร์ แล้วก็กด chop นี่เห็นไหมประมาณนั้นนะครับผมนะ จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับผมเนี่ยตอนที่คุณผู้ชมเล่น King Crimson ก็จะแบ่งเป็นสองสายได้เนาะแต่ถ้าเรากดอัพไปตัว stat อันนั้นน่ะที่ผมบอกมาเนี่ยมันก็จะทำการ chop ไปเลยเนาะแต่ว่าคนที่ไม่ได้อัพเคาน์เตอร์สวนทันทีเลยเนี่ยเราจะกดใช้ท่าแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอเคาน์เตอร์ผมแป๊บหนึ่งเคาน์เตอร์ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนะครับผมเนี่ย เคาน์เตอร์แล้วแทงท้องครับผม โอ้ ไม่โดนเว้ยต้องหันหน้าด้วยนะครับเอามาลองใหม่ดูสิ ปุ๊บ นี่แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะ คือมันจะสามารถกดแทงท้องได้นั่นเองนะผมนะแต่ถ้าเราอัพไอตัวส่วนของตรงนี้มาเนี่ย มันจะทำการเคาน์เตอร์ให้เราทันทีเลยนะครับผมนี่ไอส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเราแค่กดเคาน์เตอร์มันจะทำการ chop ให้เราทันทีเลยเนาะเราไม่จำเป็นต้องมากด chop กดแทงท้องเองเนาะมันจะสวนให้เราทันทีเลยเดี๋ยวเราเคาน์เตอร์ผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ มันมันก็จะแตกต่างกันแค่นี้แหละนะครับผมอยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกใช้แบบไหนนะครับผมเนี่ยมันก็จะหลากหลาย combo หลากหลายรูปแบบหน่อยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมมันจะ chop ให้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ก็เป็น chop อีกทีนึงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแทงท้องนะครับผมเนี่ย ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกนะผมว่าคุณผู้ชมอยากเลือกแบบไหนก็คือมี damage นะครับผมแบบให้มันมีเคาน์เตอร์มี damage นะครับผมหรือเป็นเคาน์เตอร์ที่เอาไว้หลบเฉยๆแล้วก็เราค่อยใช้ skill chop หรือแทงท้องเสริมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ warp ไปข้างหลังแล้วใช้ boxing งัดก็ได้นะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอัพไอตัว chop แบบอัตโนมัติมามันก็จะเล่นง่ายกว่านะครับผมเนี่ย chop เนี่ยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะต่อได้โดยการที่แบบปาเลือดปึ๊บอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับผมสำหรับ King Crimson ร่างธรรมดานะครับผมเดี๋ยวร่าง Requiem เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับผมเนี่ยอันนี้เราก็ไปดูวิธีการเล่นก่อนเนาะผมก็จะสู้กับเพื่อนเลยนะครับผมเนี่ย อ่ะมาตัดเข้าสู่ตอนผมสู้กับเพื่อนเนาะก็ตอนผมสู้กับเพื่อนเนี่ยผมอัพเป็นทางด้านของสายไอ้นี่เนาะ counter no damage นะมันจะไม่ได้เคาน์เตอร์สวนทันทีนะครับผมก็ข้อดีของเคาน์เตอร์ที่มันไม่ได้ chop ให้เราทันทีเลยเนี่ยคือเราจะสามารถต่อ combo ได้เนาะคือเคาน์เตอร์ของ chop เนี่ยตอนมันเคาน์เตอร์แล้ว chop ให้เรานะมันจะทำให้ศัตรูล้มนะผมเราจะต่อ combo ไม่ได้เนาะเออมันเหมือนมันแบบเคาน์เตอร์แล้วทำให้เราสร้างจังหวะได้นิดนึงนั่นเองเนาะแต่ว่า สายที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเคาน์เตอร์แล้วเราต้องกด skill ทำ damage เองนะครับผมก็คือเราสามารถเคาน์เตอร์ไปข้างหลังแล้วกด chop กดแทงท้องได้นั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นแบบคนละสายกันนะเออแต่ว่าถ้าแบบพูดถึงความเล่นง่ายหรืออะไรอย่างงี้ก็อัพ chop ที่มันแบบเคาน์เตอร์ทันทีให้เราก็ได้นะครับผมนะมันก็จะแบบเราเราจะได้ฟรี damage นะครับผมแล้วก็มีเลือดไหลด้วยเพราะว่ามันเป็นตัวแปะเลือดไหลนะครับผมนะถ้าเราจ่าย skill damage เลือดไหลได้บ่อยๆเราก็จะเล่นได้นะนี่เห็นไหมนี่อ่ะก็แบบนี้ผมเคาน์เตอร์ส่วนไปข้างหลังเพื่อนนะครับผมนะแล้วก็การ chop ได้นั่นเองเนาะอืม ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนี่คือมันจะทำการไอ้นี่ได้ด้วยนะผมแบบซ้ำพื้นได้นี่ผมแต่อันนี้มันปรับมาใหม่เนาะมันทำไม่ได้แล้ว ถ้า <laughs> เป็นแต่ก่อนที่แทงท้องแล้วเราก็นับเวลาเอาเนาะแล้วเราก็ค่อยใช้ boxing แทงตาเอาหรือใช้ chop เอานะครับผมเนี่ยในการที่จะซ้ำพื้นแล้วเราก็ balance เนี่ยโอ้โหสมัยนั้นโกงมากเลยนะครับผมเนี่ยแต่อันนี้ก็ปรับ balance มาก็เรียกว่า ถือว่าสมดุลแล้วนะครับผมเนี่ย King Crimson นะไม่ต้องไม่ต้องปรับอะไรเยอะแต่อันนี้เขา buff chop มาให้มันด้วยนะครับผมเนี่ย ก็ chop เนี่ย buff มาคือของ King Crimson ร่างธรรมดาก็คือมันจะ chop แล้วตัดแขนตัดขานะครับผมเนี่ยแต่ถ้าเป็น King Crimson Requiem คือมันจะ chop แบบทางด้านของแบบตัดแขนตัดขาไม่พอมันทำล้มด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีเลือดไหลด้วยก็เรียกว่าโหดเลยนะครับผมนะ อ่ะอันนี้ผมก็สู้กับเพื่อนเพื่อนใช้ Magician Red ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผมนะเป็นตัว spam skill นั่นเองเนาะไอจังหวะเมื่อกี้ผมไอ้นี่ไม่ได้กดแทงทองนะผมเป็นการกด chop ถ้าแทงทองน่าจะสวนได้อยู่นะครับผมนะ เนี่ย Magician Red มันตัวเล่นง่ายนะครับผมนะเป็นตัว spam skill นั่นเองเนาะไม่ต้อง combo เลยเยอะ อ่าถ้าแทงทองมันค่อนข้างที่จะใกล้หน่อยนะครับผมคุณผู้ชม อ่ะอันนี้จังหวะยืนฮิวนะครับผมอ่ะ skill บางอันของ Magician Red บล็อกได้นะผมแต่ว่าก็อย่าดูถูกนะผมเนี่ยไอ damage burn ของ Magician Red เนี่ยมันแรงมากเลยนะครับผมนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะผมสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มหัด พี วี พี นะผมนะสมัยปัจจุบันคนเก่งๆเขาก็ยังใช้ Magician Red เลยนะผมนะตัวมันเก่งนะครับผมนะ คุมโซนพื้นที่ได้ดีระยะไกลก็ได้นะครับผม นี่ นี่จังหวะเคาน์เตอร์เป็นไงแต่ว่าผมเจ็บแล้วแหละ <laughs> ผมเจ็บไปเยอะ เพื่อน sense ดีอีกแล้วเรียบร้อยเลยน่าจะแพ้นะครับตานี้ อ่ะ balance ออกโอ้โหแดดออกไม่ได้เออ <laughs> โอเคตัดไปอีกแมตช์เลยครับผมคุณผู้ชม อืม ค่อนข้างที่จะรับมือยากนะครับผมนะ Magician Red โอ้โหอันนี้ขนาดเคาน์เตอร์แล้วนะครับผมนะยังจะโดนจับได้อีกนี่ครับอืม อืมแรงมาก เราโดน damage ไม่พอมันยังโดน damage burn ทีละหนึ่งทีละหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะวิธีแก้ damage burn ก็ง่ายๆครับผมเผื่อคนยังไม่รู้ก็คือเรา dash ถอยไปข้างหลังหรือ dash ข้างก็ได้นะครับผมเนี่ย แค่กด dash อะแต่ในโทรศัพท์มันน่าจะยากหน่อยเนาะเพราะว่าตอนเวลาเรากด dash โทรศัพท์มันจะ dash ข้างให้ตลอดก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> แล้วตอนเวลาวิ่งเราก็ต้อง dash ข้างด้วยนะครับผมเนี่ย <laughs> บางทีกดวิ่งวิ่งไม่ติดเนี่ยต้องกด dash ข้างเอา อ่ะสวนได้ไหมโอ้โหดูน่าจะเกมแล้วเนี่ยเราเบรอ <laughs> ติด burn ตายนะครับผมโอ้โหไฟแรงมาก อืม โอ้ยเกือบโดนจุ๊บปั๊บนี่ ไม่โดน <laughs> เออ หลบปลาเลือดโอ้โหมันบล็อกได้นะปลาเลือดเนี่ย ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหเพื่อนผม เอ็ม วัน แม่นมากเลยนะครับผมนะ เออหลบไปข้างหลังอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไม่โดนโอ้ไอ้ เฮ้ยโอ้โห ถ้าเจอคน เอ็ม วัน แม่นๆนี้แล้วก็สู้ไม่ได้นะครับผมนะ ก็ต้องรอ skill นะครับผมเรา เอ็ม วัน สู้เขาไม่ได้นั่นแหละ damage หลักมันอยู่ที่ เอ็ม วัน นะครับผม คน เอ็ม วัน แม่นเออมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ยเออ ตาย อุ้ย อุ้ยอือ <laughs> ตัดเวลาเลยนี่ ปาเลือด เอ้ย อ๋ออือ อุ้ยอือ หลบไปดิจิตอลนี่ไงเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ตายอีกเหรอ อือ เรียบร้อย <laughs> โอเคมาสุดท้ายครับคุณผู้ชม ไปกันเลยปั๊บปั๊บอือ อือ ตัวมันสู้ด้วยยากมากเลยนะไอ้เฮียเลสถ้าแบบคนยังรับมือไม่เป็นนะสำหรับผมก็นานๆทีเจอเหมือนกันเนาะ ผมรำคาญในตรง damage เผานี่แหละนะครับมันค่อนข้างที่จะไกลเลยเข้าใกล้ก็มี skill แบบ overpower อยู่นะผมแบบเนี่ยจับบีบคอเงี้ย แอนิเมชันมันเร็วมากเลยนะเออ โอ้ยไม่ค่อยคุ้มเลยปาเลือดจังหวะปาเลือดพอดีโดนไฟไป ก็ไอ้ skill จับล็อกเหมือนกันเนาะเนี่ย skill จับล็อกเนี่ยนี่ ทีทีอย่างนี้ไม่โดน เออโอเค อ่ะหลบหลังได้เรียบร้อยอุ้ยเปิด stand ทันได้ยังไง อู้ อืมนี่เห็นไหม คือประเด็นคือตัวทีมันกดได้สองรอบเลยนะมันมีเชเลสอะ <laughs> ปั๊บปั๊บโอ้โดนจับคออีกแล้ว จังหวะตัดเวลาสองรอบให้งง <laughs> เออ ชึบชึบ เอ๊ะมันทำไม่ได้นะ เออ โซนพื้นที่ดีมาก โอเคบอกได้อ่ะเรียบร้อย นี่ฟึบหลบเป็นไง <laughs> กัน damage เนี่ยยังมาลาดได้อยู่วันนั้นนะครับ การนี้แหละครับตัวของ King Crimson นะแต่ถ้าคุณผู้ชมเอาไปเล่นเองอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะครับผมเนี่ยลองเอาไปเล่นได้เล่นกับอะไรก็ได้นะ King Crimson นะฮาวอนก็ได้หรือจะเป็นแวมไพร์ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเล่นง่ายสุดก็ boxing นี่แหละครับผมคุณผู้ชมอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ